เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาการประกวด KIDDEE IDOL 2025 ซีซั่น 3 ได้ปิดฉากลงอย่างสวยงาม ณ ลีโดฮอลล์ 2 สยามสแควร์ ภายใต้การจัดงานโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับมูลนิธิยังมีเรา เพื่อเฟ้นหายุวชนต้นแบบด้านคุณธรรม พร้อมส่งเสริมเยาวชนไทย ให้ก้าวสู่การเป็นคนคุณภาพในอนาคต โดยการประกวดในปีนี้มีความพิเศษกว่าซีซั่นที่ผ่านมา โดยโครงการได้จัดกิจกรรมโรดโชว์ทั้ง 4 ภาค ทั่วประเทศ เพื่อสรรหาเยาวชนกว่า 800 คน เข้าสู่กระบวนการคัดเลือก ก่อนจะคัดเหลือ 100 คน เข้าร่วมกิจกรรมคิดดีแคมป์ต้นกล้าดีมีคุณธรรม รู้เท่าทันพนันออนไลน์ รุ่น 3.1 และ 3.2 และคัดให้เหลือเพียง 10 คนสุดท้าย ที่ได้ขึ้นเวทีรอบชิงชนะเลิศค่ะ
GLO เราเนี่ยเป็นองค์กร ทำธุรกิจเกี่ยวกับการพนันการเสี่ยงโชค แต่เราก็ไม่ละเลยนะครับในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมแบบยั่งยืน โดยเฉพาะโครงการนี้เป็นโครงการที่เราดีใจและภาคภูมิใจมากนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ร่วมกับมูลนิธิยังมีเรา ในการที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยห่างไกลการพนันนะครับแล้วก็เขาก็จะไปสร้างเครือข่ายไปทำกิจกรรมดีๆนะครับสามารถที่จะไปบอกต่อเพื่อนๆหรืออีกหลายคนที่ไม่สามารถที่จะมาอยู่ในโครงการนี้ได้นะครับเพราะว่าบุคคลที่ได้รับคัดเลือกนะครับน้องๆที่ได้รับคัดเลือกมาในโครงการคิดดีต้นกล้าดีมีคุณธรรมเนี่ยเป็นน้องๆที่มีศักยภาพนะครับสามารถที่จะไปสร้างเครือข่ายต่อยอดนะครับนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับนะครับไปต่อยอดไปบอกต่อเพื่อนๆได้อันนี้เป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
โดยบรรยากาศในรอบตัดสินเยาวชนทั้ง 10 คนต่างก็แสดงความสามารถ รวมถึงตอบคำถามกันอย่างเข้มข้น และผลการตัดสินการประกวด KIDDEE IDOL 2025 ซีซั่น 3 ก็ได้ผู้ชนะฝ่ายชายคือ นายฟิรดาวแวแตะ หรือน้องฟิรดาว จากโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมจังหวัดนราธิวาส และผู้ชนะฝ่ายหญิงได้แก่นางสาวระดาวสุธรชัย หรือน้องขนุน จากโรงเรียนสาครพิทยาคารจังหวัดสตูล ซึ่งนอกจากจะได้รับโล่เกียรติยศแล้ว เยาวชนที่ได้รับรางวัลทุกคนยังได้รับทุนการศึกษาคนละ 10,000 บาท เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ
ดีใจนะครับที่ได้รับการคัดเลือกเป็น KIDDEE IDOL ในวันนี้นะครับ ได้รางวัลนะครับปราศจากไม่ได้ถ้าไม่เกิดจากเพื่อนๆ10 คนที่ช่วยผลักดันได้ทักษะประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นำไปต่อยอดปรับใช้ในพื้นที่นะครับแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราทุกคน10 คนในนี้มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะมาขับเคลื่อนสังคมด้วยความคิดก็ความสามารถของแต่ละคนนะครับ
เราก็ได้รับความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพนันออนไลน์ หรือว่าการเทคนิคการพูด ซึ่งเป็นประโยชน์กับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างพวกเราค่ะ พวกหนูก็อยากจะขอขอบคุณที่เห็นความสำคัญของเยาวชน แล้วก็ตระหนักแล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อค่ะ แล้วก็ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ตัวแทนทั้ง 10 คนก็จะสานต่อสิ่งเจตนาที่ GLO ได้มอบโอกาสให้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณที่มอบโอกาสให้กับพวกเราค่ะ
ครับ